สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะ มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยเนาะ มาพบมาพอกันเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เซียนส่องได้ลงไปแล้วหนึ่งที่ดีที่เด็ดนะคะ ในส่วนแนวทางเลขเทวดานะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีนะคะเพิ่นส่งแนวทางเพิ่นให้แนวทางมาแล้วนะคะเซียนส่องก็ได้จัดการเฮ็ดคลิปลงให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณาแล้วจังใดผู้ใดยังบ่เห็นยังบ่เบิ่งนะคะเซียนส่องก็ฝากเข้าไปพิจารณาแนวทางแน่นะคะ รู้สึกว่างวดนี้นะคะ ความมั่นใจมากเป็นพิเศษนะคะตัวเลขก็บ่ได้หลายเนาะคุณพ่อคุณแม่ฝากเข้าไปดูเข้าไปหาแนวทางด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาตามแนวทางตัวเลข มาเบิงแนวทางตัวเลขของคุณแม่ร้อยเอ็ดจ้ะ เซียนส่องได้สดสดร้อนๆนะคะ ได้มาใหม่ๆนะคะ ควรยังหุ่มๆอยู่คุณพ่อคุณแม่ แม่เพิ่นโทรมาบอกแนวทางเซียนส่องมื้อเช้านี้นะคะ บอกว่านำเสนอให้ เอฟ ซี ได้พิจารณาแน่เด้อนะคะ บอกเพิ่นจอบซ่อมเมืองก้อนก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่น่ะอยากให้ลูกนะนำเสนองวดนี้ เพราะว่าค่อนข้างมีความมั่นใจเป็นพิเศษ อ่ะ แล้วก็ตัวเลขของแม่นี่ สิบอกว่าไงถ้าได้เขานี่ ถ้าได้เดินนะคะ เดินต่อ สามสี่ งวดนะคะ คอยสิพลาดงวดหนึ่ง หรือถ้าพลาดแล้วนะคะ งวดต่อไปสิเขาทันทีก็คือพลาดไม่เกินงวด อ่ะ แล้วทางงวดใดแม่ได้ฝันเฮ็ดเลขออกมาแล้วนะคะ แม่ได้ฝันนี่ฝันดีนี่มันมาโหลดดีลูกนะคะ แล้วงวดนี้ ฝันดีว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเซียนส่องจะเว้าให้ฟังว่าแม่เพิ่นถ่ายทอดออกมาแบบใดเนาะจังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ เขามาแล้วก็อยากให้ เอฟ ซี ซอยกันกดไลค์กดแชร์นะคะให้กำลังใจทางช่องนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจแนวอ่าเจ้าของแนวทางเนาะที่เพิ่นเอามาแบ่งปันเฮานะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำแน่นะคะ จะได้บ่พลาดที่ดีที่เด็ดนะคะ เวลาเซียนส่องลงคลิปกะจะได้ไปแจ้งเตือนกันจะได้ฟ้าวเข้ามาเบิ่งเนาะ เว้าถึงนะคะคุณแม่ อ่าร้อยเอ็ดนี่ คลิปนี้นะคะ แนวทางของแม่เซียนส่องอยากให้ เอฟ ซี นะคะ ตั้งใจฟังแน่จักหน่อยเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเป็นพิเศษนะคะ ที่บางเทื่อเซียนส่องบ่ได้เขียนลงในกระดาษนะคะ แต่แม่เพิ่นเว้าถ่ายทอดมาเซียนส่องก็จำไว้ว่าอ่ะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะนะคะ แล้วก็สิเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังสิได้จับทางถูกเนาะที่แรกอ่าเพิ่นโทรมาเพิ่งเป็นงวดแรกที่เพิ่นโทรหาเซียนส่องนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เพิ่นกะเฮ็ดเลขลงทุนเองแล้วก็เคยเคยบอกแนวทางคนอยู่นะคะ แต่ว่ามันนานมาแล้วนะคะ แม่บ่ได้บอกมาปีสองปีแล้วละนะคะกะบ่ได้บอกไผแต่ว่าเจ้าของนะเฮ็ดเองอยู่แล้วนะคะกะสังเกตเบิ่งกะเดินดีนะคะ เดินดีก็รุดนะคะ แล้วก็ถ้างวดไหน ได้ฝันนะคะถ้าแม่ฝันดีคือมันแมนโหลดเป็นโตที่แม่มักโตที่แม่เน้นกับมาทันทีนะคะงวดเก้าสามแม่กระทึกเอองวดถัดมาแม่กระทึกนะคะจังใด เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ อ่าเดี๋ยวเด้อ อยู่ใส่ละบานเขียนไว้ใส่ <laughs> เออเสียงเจ้าของได้บัดอ่าโอเคนะคะ แม่เพิ่นจะมี อ่าโตเด่นเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นตัวเด่นนะคะตัวเด่นดีสำหรับผู้ใดสิเอาไปเมื่อยไปแล่นก็ดีหรือว่าผู้ใดมีตัวเลขอ่าเลขวิ่งแม่นๆมาเนี่ยลองเอามาจับใส่ตัวนี้นะคะ พลาดยากมากแม่เพิ่นว่า แนวทางโตเด่นโตวิ่งที่แม่เพิ่นให้มานี่หนึ่งปีจะมีผิดแค่ครั้งเดียววะสั่นปาดโธนะคะแล้วก็จะเน้นเป็นในส่วนหลักสิบอ่ะแม่เพิ่นเฮ็ดออกมาเนาะสังเกตเบิ่งเก็บสถิติเบิ่งโตเลขนี่โตเด่นโตวิ่งนี่ มันจะมาหลักสิบซะส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่จะขึ้นบนนะคะแต่ว่าบ่แม่นว่าบ่เคยลงล่างดีคุณพ่อคุณแม่มันไปบนหลายกว่าอีหยังประมาณนี้เนาะนี่ละเซียนส่องก็เลยอยากให้ เอฟ ซี ตั้งใจฟังแน่นะคะบางเทื่อ อ่าเบิ่งแต่โตเลขเลยนะคะอาจจะพลาดเนาะพลาดรายละเอียดไปนะคะเพราะว่าเพิ่งเปิดโตงวดแรกก็เลยต้องอธิบายแน่จักหน่อยเนาะเอา โชว์ไปพร้อมอธิบายไปพร้อมเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะอย่าฝ่าวแคปแล้วก็อย่าฝ่าวนี้ไปนะคะดูกันก่อนนะคะเบิ่งให้เป็นแนวทางก่อนนะคะเปิดตัวงวดแรกมีรายละเอียดเยอะหน่อยนะคะเว้าหลายแน่จักหน่อยสำหรับแนวทางนี้เนาะ แนวทางของคุณแม่ร้อยเอ็ดนะคะเพิ่นให้ตัวเด่นมาสามตัว ผู้ใดอยากเมื่อยอยากแลนก็คือตัวนี้ล่ะอ่ะให้มางวดนี้ก็มีเลขสามเลขสี่เลขห้า แต่ว่าถ้าไผอยากเอาไปเมื่อยไปแลนนี่แม่เน้นให้เลยนะคะสี่กับห้าต้องมาให้เห็นนะคะสี่กับห้างวดนี้ต้องมาให้เห็นนะคะแล้วโตเด่นของแม่เพิ่นนี่ส่วนใหญ่จะเป็นหลักสิบนะคะจะเป็นหลักสิบแล้วก็ส่วนใหญ่จะไปบนนะคะแต่ก็เคยมีลงล่างอยู่นะคะแต่หลักสิบนี่ค่อนข้างมั่นใจว่าจะเป็นหลักสิบเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าและก็โตที่แม่เพิ่นจับคู่ให้นะคะเพิ่นจะจับคู่มาเป็นเลขเก้าหางนะคะแบบนี้ในทุกๆงวด งวดนี้ได้มากก็มีสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะ ถ้าผู้ใดรู้สึกว่าเก้าหางมันหลายเกินไปนะคะแม่มีตัวเน้นให้อยู่นะคะสี่หางด้วยกัน เน้นหนักไปที่สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่เก้าแล้วก็ห้าเก้านะคะเน้นหนักสี่หางยังบ่พอคุณพ่อคุณแม่มีตัวที่เน้นลงไปอีกนะคะก็คือแม่มั่นใจแห้งมั่นใจคักนะคะในงวดนี้เด้อเพิ่นเน้นอีกสองหางเน้นหนักๆเลยก็คือสี่เก้าแล้วก็ห้าเก้าค่ะมักแห้งว่าสั่นแม่ว่า ความฝันของแม่นี่เจ๊ซองบ่แน่ใจว่าเพิ่นเอาเลขนี่เอาเลขโตเน้นนี่ซี่หางนี่ไปเสี่ยงหรือจังใดนะคะลืมถามเนาะเว้ากันแล้วมันเงินมันเบิดนะเงินเส้นซองเบิดก็ได้ตัดนะคะ แม่เพิ่นฝันดีเพิ่นเว้าแค่ช่วงฝันเพิ่นก็บ่ทันได้ถามอันนี้ เพิ่นละว่า แม่ฝันว่าแม่ได้เข้าของอ่ะได้ได้ของเอียงประมาณนี้ไหมอ่ะในความหมายของแม่คือเป็นการฝันดีเป็นการฝันตีฝันว่าเลขเข้าแล้วเลขที่ชอบเลขที่มั่นใจนี่มาแล้วเขาแล้วแน่นอนนะคะถ้าแม่ได้ของหรือได้เนื้อได้อิหยังจังสิได้ของก็คือมันเขาแล้วมันได้แล้วอิหยังประมาณนี้นะคุณพ่อคุณแม่แม่เพิ่นก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะคะในเลขชุดนี้นะคะยังไงนะคะงวดนี้มาเห็นแน่นอนว่าสั่นเพิ่นก็เลย อยากให้เซียนส่องเอามานำเสนอนะคะมานำเสนอนี่บ่ได้หมายความว่าอยากให้ เอฟ ซี ตามเลยแต่ที่แรกแค่อยากให้เซียนส่องนำเสนอนะคะแล้วก็มันจะได้เป็นหลักฐานแม่มันวางสิเนาะมันจะได้เป็นหลักฐานเป็นสถิตินะคะทางงวดนี้เขางวดหน้าเฮาจังเว้าได้นะคะบ่แม่นว่าเอ่อเซียนส่องจอบเบิ่งก่อนหยังสิแล้วบัดนี้มันเขางวดหน้าไปเว้าเพิ่นก็สิบ่เชื่อเฮาได้ลูกหยังประมาณนี้เนาะแม่เพิ่นก็เลยอยากให้เซียนส่องนำเสนอในงวดนี้เลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพิ่งเปิดตัวในช่องงวดแรกนะคะคุณพ่อคุณแม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะเซียนส่องอยากให้ เอฟ ซี จอบซ่อมเมืองกรก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าเอียงจังใดนะคะจอบซ่อมเมืองกรแต่ถ้ามันมีตัวที่ เอฟ ซี คิดว่าน่าจะใช่อยู่แล้วเอียงสินะมักอยู่แล้วกะจัดเลยก็ได้นะคะแต่ว่าแม่เพิ่นมั่นใจแห้งอีหลีนะคะถ้างวดนี้เขานะคะงวดหน้าเซียนส่องจะพานะคะสัมภาษณ์แม่เนาะเดี๋ยวสิพาอ่าคุณพ่อคุณแม่ไปฟังบทสัมภาษณ์ไปฟังคำเว้าแม่นะคะเพราะว่าเพิ่นปล่อยแนวทางตัวเลขนี้เซียนส่องฟังค่อนข้างที่จะมีความหนักแน่นมีความมั่นใจนะคะปล่อยตัวเลขด้วยความมั่นใจจริงๆนะคะน่าสนใจพอสมควรอยู่สำหรับแนวทางของคุณแม่ร้อยเอ็ดเนาะ ฝากมาบอกพร้อมว่า กล้าท้าเลยนะเออเพิ่นบอกจังซี่เลยนะคะกล้าท้าเลยว่างวดนี้แม่บ่มีพลาดนะต้องมีเห็นแน่ๆในชุดนี้อ่าเลขชุดนี้มีให้เห็นแน่นอนมาแน่นอนนะคะแนวทางของแม่แตกแน่นอนว่าซั่นอ่าอันนี้ละก็คือคำเว้าที่แม่เพิ่นฝากมาบ่แม่นฝากดอกเพิ่นบอกกับหนูหนูก็เลยเอามาถ่ายทอดสู่ เอฟ ซี ฟังนะคะเพื่อว่าอยากสิเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจมากๆนะคะในการปล่อยตัวเลขมีความมั่นใจในตัวเลขเจ้าของเอียงประมาณนี้เนาะทางนี้ทางนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะแต่ถ้าใส่เสื้อซองแนะนำก็คืออยากให้จอบซ่อมเมืองก่อนเนาะเพราะว่าเปิดตัวงวดแรกมันจะเป็นยังไงนะคะทางงวดนี้เข่างวดหน้าแม่เพิ่นให้อีกแน่นอนนะคะ ลองดูเนาะแต่ว่ามีโตนึงนี่เข่าโตเน้นพร้อมคุณบอกคุณแม่ เออโตเน้นนี่ไปเข้ากับเลขเทวดาที่นำเสนอเมื่อกี้นะคะเพิ่นฟันลางเม็ดเดียวเลย ผู้จังใดผู้ใดอยากรู้ว่าเป็นตัวใดเข้าไปเบิ่งคลิปของเลขเทวดาเนาะเซียนส่องบ่เว้าดอกว่าเป็นเลขหยัง <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี จะบ่ไปเบิ่งคลิปนะคะเลขเทวดาฟันเลขลางเม็ดเดียวดิ้งวดนี้คุณพ่อคุณแม่ทั้งตัวไปตัวกลับเลยนะคะแล้วก็มีอยู่ในเลขล็อกนี่ของคุณแม่อ่า คุณแม่ร้อยเอ็ดพร้อมอ่าอุ้ยลืมเบิ่งตัวนี้คุณแม่ร้อยเอ็ดก็มีดิ นี่นี่นี่ตัวที่หนูมักนี่ สามแปดนี่ว้าย น่าสนใจอยู่นี่เนาะเราก็ <laughs> ได้ลอตเตอรี่ไว้และล่ะประมาณสองใบสามใบแล้วสามแปดแปดสามนี่เอ้ามาลุ้นกันมาเนี่ยแม่ เออให้ได้โชคได้มาเนี่ยแม่ให้ได้เฮ่เนี่ยแม่เนาะ เอฟ ซี ก็สิเฮ่คือกันเส้นซองก็สิเฮ่แห้งก่อนแน่จักหน่อย <laughs> อ่ะคลิปนี้นะคะกับชัดเจนฝากแนวทางดีๆไว้แล้วนะคะกับฝากสำหรับ อ่า โจ้ทางใดนอเมื่อกี้นี่เฮ้อมันสิบังบ่นอสำหรับผู้ใดที่อยากสวยอยากงามนะคะอยากรออยากหน้าขาวใสนะคะอยากฝ้าหายสิวหายกะหายเอ่อหน้าสว่างกระจ่างใสคืนนะคะก็ติดต่อมาหาเจนซองเนาะตอนนี้ก็ยังมีของพร้อมส่งอยู่นะคะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่นะคะเป็นเบอร์โทรพร้อมและก็เบอร์ add ไลน์เบอร์เดียวกันเลยถ้าคุณพ่อคุณแม่มีไลน์ก็ add มานะคะทักข้อความไว้เดี๋ยวเจนซองส่งรายละเอียดให้แต่ถ้าบ่ได้เล่นไลน์กะติดต่อมานะคะโทรเข้ามาเนาะเดี๋ยวจะได้บอกว่าราคาเท่าไหร่โปรอะไรยังไงนะคะบ่สามารถบอกในคลิปใดเด้อคุณพ่อคุณแม่ต้องขออภัยหลายๆให้คุณพ่อคุณแม่โทรมาสอบถามกับหนูเองนะคะจะได้คุยกันนำหานะเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเอาคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เวลากระสุนมาภาคควรแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้รีบทำแนวทางเด็ดๆแนวทางอื่นลงให้คุณพ่อคุณแม่ล่อของไผอยู่คอมเมนต์บอกเส้นซองก็ได้เนาะถ้าหาบ่เจอหรือเส้นซองยังบ่ทันได้ตามให้กะจะได้ฟาวตามฟาวเอามาลงให้เบิ่งเพราะว่ามื้อนี้กับวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะอ่ะโอเคนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ